เออเมย์เมย์จะไปได้สม <con version and understands Ireland> uh, ัอนเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเอาพัวไหมบ่เออบัดบัดพอนี่มาเฮ็ดอันนี้อยู่พี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดสูุสู่คนมดสมองสะบอนพี่น้องอยเนาะโดยน้าทางผู้ชมมาพบพ่อๆกับช่องบาเทมันนี่พี่น้องอยมาบาเทกับภาพพี่พี่น้องมาที่บ้านน้องน้อยคือเก่าพี่น้อยเนาะมาทั้งน้องน้อยเพิ่มเลยพี่น้อย เพราะว่าอ่าบาสิลงมามันเต็มพระเจ้าเลยแหะพี่น้องพอดีประเทศปลสบายก็เลยบาได้ลงมาเนาะพี่น้องตอนเพิ่นตั้งเสาตั้งยางอ่ะก็ลงมาตอนอรอบแรงๆพี่น้องเนาะโดยป้าพี่น้องเดี๋ยวจะขับพาไปเลยพี่น้องป้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสีพาพให้พี่น้องอไปก่นแหละอ่าจะกำลังแบบกำลังอยู่พี่น้องกรุกกก่กุ้งกุ่วอย่างนี้ทำหมดสมกำลังอ่าตั้งเสาตั้งอยังบ่เนาะ สีแดงของอันนี้่นเลยพี่น้องตอนแรกว่าอยู่ในนี้แลปพิ่นวบ้าี่สบายดีแอดดาสบายดีอ้ยแอดดีเนโอยปเด๋อนอสบายดีเด้สลาเด้วย อ,อตั้งอยู่พี่บานนี่เนาะแทกอารพี่น่อ,นอยโอ้ให้ชัดใส่กรุบมาเลยใส่เองน้งน่อยะวะสบายดีเด้อดเดยแท็กตอนแรกก็ตั้งอยู่พูดเน้อลาวนี่เพาว่าอยู่พี่บานนี่ปนนนนปเป็นทันนงไเอากระทามน้องมาจะเชื้อเออเอาไ้ควมาป,ปุกเ <c oughs> ว้วันนี้มาจะที่บานเนาะ

ไ,ไม่พอ่อ,องบก,กับไม่ไม่พอ่อบอกเอาแลนวจังกะซีเพิ่มมาอีกจ้ะเออจังกะซีเพิ่มมาอีกแต่ตอนแรกบอกเรามีแต่สิบสองคู่แผ่นอะมี้เพิ่มมาอีกหาแผ่น g ับอีกสองแผ่นแล้วก็ไม่ก็เพิ่มมาอีกพอดีบนงบพอดีไม่กัเพิ่มมาอีกหาโตหาโต อันนี้ก็คือสิเพ่งม่งเนาะเพ่งแบบนี้เพ่งอะไรอันอันนี้แพ่นน้อยกว่าอก็หาร้อยหาสิอยหาิบต่อเพ่บ่นี่้าไหนก็จืละะทางกานะใ่ทาคนี้อันทั้งไปใส่แบบแม่ไปก็ให้ให้สลไปใส่ซิมไปเอาขมูลน้ำใส่เครืองใหม่นี่มันเห็นสลบไปใส่นะเออนว่าใส่น้ำมันน้ำโดย วันน <prediction? S 2> ี้ใช้เครื่องไม้บ่บัณนี้ได้โอยใช้เครื่องไม้นี่ได <g transparen cia> ้เลยเดี๋ยวไปที่พุทธมีตอนแรกกะรีเร่งกอบใครเร่งกับตอนนี้เห็ดเป็นแล้วสีม่วงค่ะกะีพี่น้องเนาะ้ยพูดได้หมดเนื้อสนาที่คิดว่ารุ่มคนสักค่ะกะีละค่ะกะีพี่น้องเนาะแจ้งคัะคันยังบาดนี่ได้จะขีดแล้ววันนี้ทั้งชองเครื่องนี่เอ้ยได้คลิปเก็บยังใครลงเลยเนี่ยถ่ายมีแต่ถ่ายเก็บถ่ายเก็บต็อกต็อกไว้เนาะไม่ยังไม่ ไม่ไม่ไม่ม่วบมาได้ไดยเอาภาษาตายเนี่ยไม่ไม่ไมไม่พึ่งไม่ได้หม่ไม่พื่งไม่พึ่งอ้น้องลกดวตั้งแต่เช้าได้เห็นนาะใครมเงินกี่งยีอกมา แต่ว่าอยากให้พ่นที่ทำกินได้นำนาห้นเพิ่มไนมือเอเ็นเลยเนาะแต่ว่าความสุเนาะแต่กรทั่งหายันขึ้นขึน้นขึ้นข้นขึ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 ้นเึ้นขึ้นขึ้นขนขึ้นข้นขึ้นข้้นขึ้นขึยนขึ้นข้นขึ้นขึ้นขานขึนขึ้นร้นขึ้นขึ้ตายเนาะโดยมันข้นข้นขนนข้ เ้เงิแลัะมาแต่เศร้าไม่นัน้อกเจ้าเนาะบอกย่อเส้นยาซีเด้ขันว่าในการไฮละสเซนเนาะกินอะไรไ้แต่ว่าจะงออะกันเนาะโดยกันซอยเล็กน้อยแมนซอยลงไปเอาแล้วมันจะหองมนจะเลยะลงเลยะลอันนี้อันนี้คักย่อหนมันมันมันสูงเลยแมนจะบอกแบบดูคแมนแม่แมนเม่มน้เลยเ่แบบนานี่ก่อนไ้เาะเป็นลงมือก่อนไห้ งามเนมันมันสิบห้อนเลยมันลอยไปเลยมันสูงยังคู่ต่อมาอีกเลยยังคู่ต่อออกทางหน้าพุ่นแมนคือบอกออกทางข้างเจ้ว่าดีกว่ากไปจ้ะออกทางข้างบ่แมนทางข้างพี่บ่ให่อย่าให้แบบว่านอกคนคูต่อมาเลยจะกจะแอมจัน่อยนี่เป็นแครัวเลยนะให้ครัวดทางหน้าทางหน้าพี่เออไม่จังบ่อันนั้นไปได้แบบแบบคือซาโม่เนี่ยบ่ บกลนะแบบออกจากมาจากห้องกับเขาให้นรั้วเลยนะมันจะไปยางเบียดไปทางนั้นแต่ออกอานนเฮือนเลยน้าก็กมาั้นก็เพอกมเนาะชั้นเนี่ยนาดีเท่าไหเป็นรูปเป็นร่างค้าได้หลังเนี่ยโบเมนวัดเซอร์โบเมนได้เ่าไไม่บังว่าสั่งสองคนมาเองนะ โอ้ตอนนี้คขส่นะไรนี่คักไนี่ไมใบอกรึแม่แม่อนี่นะนี่นึ่นองสังสีมันยาวเลยเดมีแต่สอดเขาใส่นีเขาสอดใส่ม้อหัวแม่เขาสอดใส่ขั้นชิตัดกับเสียดายสังสีเออว่าหมายความว่าเอาไหมใช่หนะกไม่สอดทีนี้แม่แมนการไกัดูแต่ว่าไม่ีมันสีบ่ไ่พอแมาน้เเอาพวกไห้สนีไม่าเขาดันใส่มันจังเลย มม่นีกะทีม่ก็ทีได้แอบมันเป็นอันนี้ไม่ดีกะทีมาอ่อื้างนี่ก็ช่างนี่ก็เป็นนั่นบ่ช่างนี่ก็เป็นนั่นตั้งยูทูบเบอร์บ่เออหักหูชื่อช่องได้นนะสีอช่องจำมั่งบ่าจำมั่สียอ นี่ผู้ที่ตามท่าไรเาละ40เมตรคนเอาละโอ้คหชั่วโมงก็ถือว่าลายยช่พี่น้อยเนาะถไปติดตามพนนดนอยต้องว่นาทีายว่่าย้ากไ่ก็เลยนะเลยยเีไยเลยปยยัไมแมนนเยยเยเยเไไไเยเ Nguyên tên dinh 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 Được dinh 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 ลางกะซิแปดพแล้วก็หกพุดสิบสองพุดนองคนจะพแปดพจะเจ็๊บแผ่นหมอสิบสองพูดจะเจบแผ่นแต่แรกบอกคนละหกอแล้วก็ที่วาเงินันมันเนาะมันยังไงกันหมูคร,มรูมาซอ,อยฮา,า,าก็ต้องกินข่าวกินน้าเนาะเนี่ยต้องซื้อซื้อซื้อยะกันเด้ค่ะนจะไปลงกินหน เด็ดเรียกไม่เมยโมมินบริการเราเลาะต้องบริการนั้นเอยก็เลลสามคน ประมาณหกหกปันหาต่อเดมาไห่ตัวจริงมันขึ้นเนาะเคมันจะขึ้นอเนดีได้เห่ือยังโอนเผื่อล็อกเยาไครบมือนี่ยังไม่ได้เขา่มาไห่ตามราคาที่เขาเคยไปซื้อได้กินกระต๊อบน้อยๆใช่ครับเป็นธรรมดาได้เลยรัเจ0 0 0ันเปดทันหมด้อันนี้ก็เรี้กเทนหาร้อยครับบนล่ะ อร่อยหาซิพอดีเป็นพันพันพเอดเนาะสองแผ่นเพี่น้อยเบอลายยู่นะเบอร์นี่คือสีบอสไลายแต่ว่าบอลายก็ใส่ยางมั้เออต้องใส่แผ่นหนึ่งโดยพอดีเลยนะคักรถที่น้อยในเบอรงรอบกน เป็นรุ่นน้อยเป็นช่วยรุงวังเอาสบายดีรุงวังเด้อยันโตขึตนเติบโตเออดีจับซอยเป็นน้อยมือบ่เงมือรู้ ตอล่องเขายังนี้ยาแล้วมงอันนี้แล้วนี่ตอกเลเอออกแล้วยามันมันเย็นนดนึงาใชอ้หนนึงยเคเลยลอดลยม้ใ่นแ่เ่อพน้ใหม่อีด้ีอยู่อ่าปอนเก่าแม่องนหน่อยเกินอ่างนมนอยู่ตรงนี้เลแต่ก่อนพอดีน่องอันนี้เพิ่มาูทนอีก มีต้นน้าไม่เล่นไีหน่ยเนาะนต้น่ม้ต้นอินทีทยม่ต้นอช่างพป่น้อยไม่ก็น้อยะขนาดก็เนาะมากไนหนึ่งสิบบาทไหเอา จบเอยเออถูกต้อ,องลออายนอกพกสนี้มาเจ็บดอกเข้ามามาเจ็บคนล้าเนาะมาดูที่ี <c oughs> ่ามันบุกขนมืเขาบ่เบี้วยวมากน่ะลุงเบี้ยวพี่ รวมโดยช่วยกันให่น่อยเรียกว่ายเยอะกวาสี่คนเลยมื่อีิได้เอ็มได้บอยละท่าใหม่พอได้ไหม่ใม่ตั้ง ไม่ไม่เขาแท้ไม้มันเป็นไม้หยกไม่มอบเลยอืมถ้าคาเรื่องเอาตัวโดยโดยกาเลือกเอาตัวมันม่ดียนั่นแหไล่เล้ดิหมไล่ขนาดเงื่อนเง่อนเอด้อดเ่งเขงเด้อเบิ้งเลยไล่มล่ไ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 ่ไล่ไล่ไล่อ่่่ล่่่เด้อ่ไ่ไเ่

าอลไรเจ้เลยเรี่มพาเลยเออมีเต็มบ้านเลยแบบนี้ด้ยแบเต็มซึ้งเลยนะเนาะมีกระทบให้ลงลบอกหมดแล้วยังทงหนยัอิ้งหนเออต้นปูนึ่ครับลีบลายไม่ชักเลย เน่นนาดีเสาอันเรียงดีเ,<อ>เห็ดข้วกินแล้วี่เทาะสาพเ็ด้าวคุ้เน่กำเนเนาะนี่ชึบปิดกันเลยถ้าทำนาทีเรื่องร้านมาเจ้ามานี้เรื่องร้านมาบ่มานนี<ห>เอ่นอนยอคนเต็มอี่น้องเลย เล้หกโมงแลไปอยู่หรอจะนอนกัแล้วแล้วนกันแล้วแล้วคุณใจจนอนโหกโมงหกโมงไปได้นี่ยไได้ไปด้บอกลเอาบอกเอบรรยากาศพี่น้องบได้ากันไปโน่ ภนองเป็นงคกันยเฮ้ยลังสีน้อยเด้อเด้อเยี่ยมนะครับมา็พี่ก่อนพี่น้องไปมัวนทหรออเอาสบายดีเด้อโดยถ้าการทยังไงีนองครัวบ่เอออืม นั่นนะใส่ยู่นอกก็ได้แต่ว่าหนึ่งข่าหนึ่งาใอ๋โดยโดยผลเห็ดอันนี้โดยมองอันนี้ไม่กลมเลยเนาะเป็ป้องกันบ่อยเราใจกสิเราคำจาคราวมันมีไม้นันเนาะต่อไม้เอาเนี่ยบริยูได้ยังเนี้ยมันบถึงแมนข่าชไม่ดิบเลยออคือร้านนี้มต่ไม่กลมเลยของสาวโมที่เนะ จะไอันี้เดี๋ยวอดกินเนี่ยพ่ายงอีกสบายดีเด้สามโมเดอโดยเอาบบปะใรเดี๋ยวเอาออกแอมนี่น้องเอ้ใช้เจ้าเอาไม่ขังมาสามโมผากจาดบอสสอสีนี่เออโดยโดยโดยนี่นแอมเรียบร้อยเลย

เวลากดขึ้นมกดอยพุ่นบ่บ่ได้เออสมอแล้วบ่มีบ่เออแต่ว่าคํามนี่ก็อัตโนมัติเลยอืมมัน10:00นเท่านั้นแหละออันลักตัวนี้น่ะอยู่พุ่นตะกี้น่ะบ่เออยเพี่น้อนะใต้นี่ไดู้นึงเอ้าพอมันบ่มืเนาะ ปูสันลดได้ด้านนี้โดยเรามิลร์ไปใส่นอกมากันบอคุกทียงไงเอามายีมาครับก็ดีแล้วจ่ไปจ่ายมา <c oughs> ตอกสังกาเตเลย่เป็นเส้นเป็นเส้นโอกตอกที่ไม่เส้นบอกแม่นแม่อกลางกะตอกลางนึง่ใช่อแตปิดเลยครับไม่แนบเงแนบลงกันแนแล้วแาไกให้แนนนลให้น้ไปอย่าให้ม่ไโอ้ยัดบปิ้วอซนเด๋ฟิเจอรเดียวก็เดีว่าตีไม่นี่ตีไม่เอาสางะตขึ้นมาปุ๊บไม่ ก็นั่นนะไม่เศษนะตีปุ๊บดันขึ้นแต่ก็ตั้งขึ้นนอนขึ้นตีเลยโีต่นี่ยอะไรตีจะกับชาวเลย่แมนแต่ว่างบริษัทใหม่แบบนี้เออใส่ทางกลางใส่อันหนึ่งเออใส่อันหนึ่งเวลาตอกนี่โคงหิศลายใช่ป่ะวันนี้น่ได้วันเก่าจะเสียไปไหนเรื่องแน่นเนี้ยมันยังหาจ่ายไปอีกตัวนั่นเลยก็ตัวนั่นตัวนั่นเลยก็เอาฮะห้ตั้งให้มันแบบมันเวลาเขมาดด้นีกรบมรุกนะ กต <Assim> <In> nice ่้มันได้เะแต่ไม่ก็ได้แต่ไม่บอมน้อย้วยมีแต่ไม่นี้แหละบอกเอาอันนี้อันนี้บ่ไร้บ่ะมันมอดึ่งนมันขาดได้แม่ชีด้เได้ยามได้ดีไรยามไบอคนเไดยวมบ่ได้ด้วยถ้าจะบ่อวอ้ักหน่งนีไละมาจอไม่วยเลยนะแต่พิษอะไร โดยอันนี้พ่อว่นบมกี่เมละแม่อันเขาก็เลีอกอ๋อตอนี้เลือกได้ยืสิหนึ่งเนาะได้ยเนาะเออได้ยืหนึ่งเจ้าแต่พอที่หนเนาะพ่อพอเหลือลาย่นอะไรป่ยังแล้มีแต่มีแต่ยังแ้ผ่าปุ่ผ่าหมยืน้อนยังเลยยังมีอ่าั้นบยังเลย ตรงนี้นรภบผปาดเอาเลือกเอาตัวมันนัตัวมันดีเหี่ยไม่จะห้ยนะมันมันโดมาเลยนึง เดี๋ยวใส่ทได้ยนี่แหละบ่าเมื่อกี้เจ้าน้ามัดก็คักเลยเออเขาก็ยังเได้ะแมนมันออกบบหนเนาะแมนะีแถมบป่ะบว่าพื้นมอดมันออกบอหรือบอลวะยังอยู่นี่ยังอยู่นี่เลตวมานะต้องเาไปเชน้ำก่ไดให้มันตาย กินลูกบอคืนล้กนะเราไปให้เพมให้มอมันเอาิ่งตื่นมาให้มอมันทิ่ตึงมาบอที่ผักกแตายพอมันตีบบอสถ้าบอสอันฟาโดนเอาไปเชยน้ามอนจะคืนนึงมันตายดิได้อยู่ประมาณไม่นี่นี่เรียกเขาให้มพี่จะสอนกันนี่แหละเรื่องผ่าห้วบอ่า้งนนั่นนะต้องไปนิชัน คนใดนอนนั่นแหละนังขาจะแบบไหนคะแล้วอ้อหมอนเนาะโตคูบโล่งเนาะโตก็มี้นี่น่ะโตอ่อนมั้งเฮ้ไว้ไอ่อนไฟดิ ไม่คาสิลงมือไม่ขาย,ยังหาถิ่ออน,ยนอยู่าถอยู่ขายกระโพดบ่ไอ่าม่ขายกับขาเห็ดยื่นดี่มีแต่ตักใจเอาทำใจเอาแมน ไรใช่ได้ไดใชปก้อนแมน่นมาพ่อเลไแหละโดยาบอคา่อะไรบัรบนี้พ่อทาก็ซื้มากครกบเลยแมนจากพินภนไทยเนาะบอกเพื่นาเท่านั้นดีนะที่ว่าพ่ยังพู้จักว่าเออต้องหันเลยอมา้ <laughs> ข้าตามสลานีสิบบพเโดภ <laughs> ไหลมุ่งค่าก่อนเอาหอยไหลเขาก็ไหลราคาตามแเ,เคยซื้อ มันโตจริงอะทุกมือนี่ะมันมันขึ้นตลอดดิมันขึ้นตลอดเพทงขึ้นแต่ละมือดไปท่านี่เอาไปเอาเงินมันก็แมนหกสี่ศูนย์คือเก้าหกสี่ศูนย์มัอยู่ที่แมนบ้านทำเอาเงินนั้นขึ้นมาอยู่ในในเมืองมันจะขึ้นคนเขาเหลกเก็บเงินด้วยโอ้ย ฟังฟังเลยกันเนาะเอ้ไปตาใหห่มาบ้าท่านเอื้อยบนน้ำพาโอเคนะท่ทำผู้ชมเนาะพอที่กะเข้ามาทางอ่านี่แหละหมู่บ้าน่ันพี่ร้องยมาหาทางน้องน้อยเพิ่นจะไปเจอเพิ่น โอ้โหว่าเพิดเผยใส่เลยแหละทายอัปเดตในพี่น้องเพื่อนซานบ้านซองเพิ่นพี่น้องกำลังเลิกเลยคุณผชมอ่ากำลังมุงหลังขอกหลังคาเตรียมเอ้มปลอกเอ้มฟ้านี่แหละปุณนะสังกษุศรีก็เต็มอยู่พ mm ี hmm. Indeed, ่น้องช่างเพิ่นก็มีชาวละพี่น้องแล้วก็ลุงสมวังลุงน้อยอ่าปาะจามั่มพี่น้องเนาะสี่คนโอ่กันจับปุณนะปุณนะชอบเลย ใจจริงๆใจจริงเนาะเนาะพี่น้องเนาะโอเคท่านผู้ชมครัสมาชิกพี่น้ที่สนับสนคลิปนเด้อพี่น้องรว่าคลิปหน้าเนาะโดยขอ่าวคําว่าสบายดีสบายดี